วัสดีครับผมใช้ประพลวัดนะครับวันนี้ผมมีเคล็ดลับดีๆมาฝากนะครับนอกจากที่ผมใช้ผลิตภัณฑ์ลูมิเนสจากเจอเนสแล้วนะครับก็คือล้างหน้าเซรั่มเดย์คร <Day S 1> ีมไน <Night S 1> ท์ครีมแล้วทำให้ผมย้อนวัยแล้วเนี่ยผมยังมีนี่เลยครับอันติเมตลิฟติ้งมาร์กนะครับตัวนี้นะครับเป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่งนะครับของผมที่ทำให้ผมหน้าเด็กแล้วก็หน้าเรียวขึ้นนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมา สาธิตการใช้ผลิตภัณฑ์ลูมิเนสจากเจอเนสก็คือลิทติ้งมาสตกตัวนี้นะครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับหลังจากที่เราล้างหน้าแล้วนะครับนี่เลยครับผมก็จะบีบครีมออกมาเงี้ยผมจะเริ่มทาจากตรงนี้นะครับไล่ขึ้นไปเลยครับความหนาก็ไม่หนามากนะครับ ก็หาคือทาวันกวัน้าตายเลยนะจะตไปเหมือนไอรเหยก็ัวเองค่ะแต่ว่าไ่ปนไไม่ค่อยกลัวเปลืองเท่าไหร่นะครับผมบางวันผมทาคอเลยครับ วันนี้เอาแค่นี้ก็พอเียบแค่นี้ครับง่ายๆบางครั้งผมก็นี่ครับทาตรงนี้ด้วยงานแล้วแต่อารมณ์แต่ว่าก็อย่างที่ว่าครับก็คือต้องระวังตานีดนึงแค่นี้ครับเราก็ปล่อยไว้สักประมาณครึ่งชั่วโมงถึงสี่สิบนาทีหรือชั่วโมงหนึ่งแล้วแต่ครับ แล้วก็หรือว่าจับดูว่ามันแห้งๆแล้วก็ลอกได้เลยเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับครับตอนนี้เราก็ได้เวลาแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตทการลอกนะครับเดี๋ยวผมก็จะลอกนะ หน้ครับน่าใส่ทิ้งเลยครับบอกว่าสี่สานี้ไม่ใครเชื่อนะครับเนี่ยโอเคครับก็อยากแนะนำให้ใช้นะครับผลิตภัณฑ์ดีๆจากเจอเนสนะครับนั่นก็คืออันติเมตลิฟติ้งมาส์ครับอย่าลืมไปใช้กันนะครับขอบคุณครับก็อย่าลืมนะครับหลังจากที่เราเอาลิฟติ้งมาส์กออกแล้วเนี่ยอย่าลืมไปล้างหน้านะครับแล้วก็ทาเซรั่ม แล้วก็นายทีมนะครับตามเสกเติมเลยนะครับรับรองตื่นขึ้นมาหน้าใสาปิ๊งเลยครับเดาอายุไม่ออกกันเลยทีเดียวโอเคครับแล้วเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย